มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กบสุวนันท์งานเข้าหลังโพสต์ไม่นึกถึงชาวบ้าน เรียกได้ว่าสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะคะ พบผู้ติดโควิด สิบเก้า จำนวนมากเพิ่มขึ้นทุกวัน จนทะลุหลักหมื่น ทำเอาเหล่าดาราคนดังออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ล่าสุดนะคะ อดีตนางเอกดังอย่างกบสุวนันท์งานเข้าเต็มๆค่ะ โดนชาวโซเชียลถล่มหลังโพสต์ ไอ จี ไม่นึกถึงชาวบ้านหาเช้ากินค่ำนะคะ โดยเธอนั้นได้โพสต์ อินสตาแกรม ส่วนตัวระบุข้อความเอาไว้ว่า เมื่อเราทำอะไรไม่ได้ กลับมาที่ตัวเอง อะไรที่เราทำได้ต้องเริ่มทำก่อน เช่น ประหยัดอยู่บ้าน ดูแลคนในบ้าน ที่สำคัญ อย่าติดเด็ดขาด เพราะทั้งเตียงทั้งหมอ ทั้งยา ทั้งวัคซีน มีไม่เพียงพอ แม่ขอเน้นนะคะ สิ่งที่จะช่วยให้เรารอดได้ตอนนี้ก็คือต้องไม่ติด เราต้องไม่ติด ครอบครัวเราต้องไม่ติด ใครต้องทำงานก็ทำค่ะ แต่ขอให้ดูแลตัวเองให้ดี ส่งกำลังใจให้ถึงทุกคนค่ะ แล้วเราจะรอดไปด้วยกัน โดยหลังจากนั้นเหล่าบรรดาโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับกบสุวนันท์นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ